สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ วันนี้ ป้านานะคะ ก็ได้เอาเมลอนมาให้เนาะค่ะ
จิกหัวให้บังเลยนะอย่าดื้อว่าอย่างนี้ ค่อย
นี่ก็เป็นน้องน้องฮาวายเนาะน้องฮาวายหลานหลานชายป้านานะคะ
ค่อย
ก็มารถสองรถกระบะเลยนะคะ เมลอนนะคะ น้องฮาวายบอกว่าจะให้คนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ป้อน
ค่อยเลย นั่น
เมลอนอยู่เนาะค่ะ
ค่อยๆค่อยๆอย่าดึงมือ ค่อยเออจับไปแน่นๆเลยไม่ดึงมือหรอกอยู่ด้วย เอาค่อย เออ จับแน่นๆอย่าปล่อยเออให้ทางดึงเข้าไปค่อยเออ ค่อย เออมันดึงค่อยๆเองมันไม่ได้ดึงแรงที่ไหนจับค่อยๆเอง ค่อย เออ นั่นเห็นไหม พอแล้วเขาไม่ให้จับแล้วกล้าพออะไรอย่างนี้กลัวเลย เทหัวให้หน่อยกลัวกลัว กลัวไหม เดี๋ยวค่อยไปล้างเอากลัวไหม ฮะ
ไม่กลัว
ค่อย
อืมดูมันกินอีกเออ
อืม
เอาให้ก่อนให้ก่อนแล้วค่อยดูเออ
ค่อย อืม เปิดแล้วเปิดหมดแล้วไปล้างเด้อค่อย
เอาดูใส่ปาก
เบิ้งค่อยค่อยไอ้
ช้าเนาะเออช้าเนาะเออ
ค่อย เอาให้ที่งงเออ
ยิบหายจักทีเนาะ
ลองเอง
กินเองเออกินเองสิ
ค่อย รู้น้ำลายไหมได้กินอันนี้ไหมเบน น้ำลายย้อยหมดเลยเต็มหมดเลย
น้ำลายออกเนี่ย
นี่นะคะเมลอน
น้ำลายออกเดี๋ยวเบิ่งน้ำลายหยดติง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 เลย
อันนี้เป็นน้องฮาวายนะคะหลานชายป้านานะคะ
ค่อยไอ้
โอ้ทุ่มทุนสุดๆป้อนพี่เว้นนะคะ
ครับอู้
ข้าวต้มไปไหน
จับรับเนี่ยตาไนตาไนรับข้าวต้มไหม
เอากินได้
นั่นเอาให้เอาไปเอาให้เอาค่อยๆ
เอาข้าวต้มให้กินกินยังไง
มันจะดูเนี่ย
เอาหนูไปยัดใส่มือช้างวะเอ้ยยัดไม่ถือแล้วเอาเอา
ให้ให้เลยจ้ะถอดไม้ออก จ้ะ
ทำไมอย่างเงี้ย
เอาวาง
เอาไป
จับอะเอาเป้จับเลย
เอาไป
เอาให้วะแต่ช้างเอาแล้วหนูไม่ให้แล้วเออ
เอาข้าวต้มมาด้วยสามสิบมัด
จ้ะ
ครับ
ก็มีข้าวต้มด้วยนะคะ ขอบคุณป้านามากๆเลยนะคะ
ค่อย
แล้วก็
หนูก็ให้มาเอา
แม่ๆนะคะที่เอามาให้
เออ จับมือก่อนเอาจับมือก่อนจับเออ
หมดแล้วนะคะ
มันเอาเหรอ
ไม่ต้องแกะให้เลย
อันนี้ข้าวต้มนะคะข้าวต้ม
ต้องเอาตองออกเลย
เอาออกแล้ว
พี่วินชอบเลยนะคะขอบคุณป้านา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองการงานกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะที่รักและเอ็นดูนะคะ
เก็บ โอ้ย ครับผมนะครับผมนะครับเสียงแล้วนะครับ
ที่เอาเมลอนมาให้พี่เบ้นนะคะแล้วก็เพื่อนช้างได้ทานตลอดเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ออกมาก่อนเดี๋ยวลองอีก ล้างห้องนี้ก็ได้มีก๊อกไหมตาไดไม่มีมีก๊อกล้างมือไหมห้องข้างในครับห้องนี้เลย
เอาคนใส่รถเลยใช่ไหมเอาใส่รถเลย
ครับมาตาไดมาหยุดมานี่เอาอันนี้ลงปิดแล้วก่อน
วันนี้กินกินอะไรหรือว่าวันนี้ทุกวันอยู่บ้าน ได้ได้ได้มันเดียวเดียวกิน เออ วันมัน
มันมันนั้นมันไม่ได้กินวันนี้มันกินเยอะแล้วมันใกล้อยู่ท้องแล้ว ท้องมันใกล้เต็มแล้ว เราต้องงอได้ตอนนี้ เออเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกช้างผมเนี่ยจะมาร้อง
พี่วินมองหาเมลอนหรือเปล่าพี่วิน
เอ้ยโอ้ยหาอะไรน่ะหาอะไรที่นี่หาอะไร
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูเมลอนนะคะ ก็ป้านาเอามาให้ตลอดเลยนะคะวันนี้ก็เป็นสองคัน สองรถกระบะเนาะค่ะ
ต้มเขาคือเราเขาโต้
ตู้พี่เม่น
เหาะนี่เหาะปนาตัวท้องที่เหาะคลีงเรานี่นี่คลีงเมลอนเราตัว
ร่อนคนกินได้ช้างกินได้
นี่นะคะเต็มรถเลยนะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้นักเรียนอยู่ครับ
ต้มคนก็กินได้ช้าง
เอาไปแบ่งให้นักเรียน
หล่นเด้อน้องฮาวาย
ที่หมู่บ้านตรงนี้สักสิบลูก เดี๋ยวค่อยเลือกใส่ถุงปุ๋ยไป
ได้บุญ
เลือกเอาที่เป็นมีลายแบบนี้ด้วย
นี่มีลายนี่
ที่มีลายลาย
ครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปใส่ถุงปุ๋ยไปให้ เอาถุงปุ๋ยมาเบิ่งจับใบหนึ่งเอาไว้ให้นักเรียน กับถวายพระนะหมอ
จ้ะนั่นแหละอันที่เป็นมีลายอ่ะ
ครับ
อันไหนไม่มีลายก็ให้กัน
อืม ทำไมมันเก่งจังเลยวันนี้ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นั่นดูตัว
โตเป็นหนุ่มแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้วไม่ค่อยดื้อแล้ววันนี้นี่ หรือยัง
มาอีกไหมฮาวายมาอีกไหม
อ่า
อยู่นี่ไหม
มา
อยู่นี่แล้ว
อยู่เลี้ยงช้างไหม
อยู่เลี้ยงช้างเหรออยู่เลี้ยงช้างช้างจะเอาไปกินไหม
ก็ถามหาหาว่า ทำไม มีมีช้างตัวอื่นอีกไหมก็เลยบอกว่านู่นเข้าไปดูในหมู่บ้านช้างถึงจะเห็นหลายเชือก
มี งูจับทันไหมเนาะ กลัวจะจับไม่ทันเด้อ
ตรงตรงนี้มีเชือกเดียว ถ้าอยากเห็นหลายเชือกเข้าไปบ้านตะกลาง
เข้าไปบ้านตะกลางจะเข้าไหม
เนี่ยมันมีตัว
ขนมันแล้วมืออ่อนเลย
นี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณป้านา ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ล้างที่นี่ก็ได้